เลยคาดการณ์ว่าน่าจะนำไปชำแหละเครื่องยนต์ขายในตลาดมืดไหมเพราะมีราคาสูงนะครับคุณผู้ชมนี่กระบะมันก็มีราคานะครับ
อืม
ถ้าไปต่างจังหวัดก็นิยมใช้
อาถูกใช่
นี่ครับคุณผู้ชมครับทำเนียนเหมือนโทรศัพท์คุย
อืม
มันไม่มีข่าวอะไรดีๆบ้างอะเนี่ย
กับเจ้าของรถ ไงซ่อมแล้วเท่าไหร่
เจริญนะประเทศเรา
ไปเลย
เออ
ยังไง
เหมือนฝนจะตกอ่ะ แกลืมปิดหน้าต่างเลยนะเม่น
แล้วพี่จะไปไหนอะดึกแล้วนะ
ก็ยังไม่รู้อ่ะ พี่นัดเพื่อนไว้
พี่มีเพื่อนกับเขาด้วยเหรอ ร้อยวันพันปีฉันไม่เห็นพี่จะออกไปไหนกับเพื่อนเลย
เพื่อนที่มอนั่นแหละ
แล้วจะไปไหนกัน
ยังไม่รู้อ่ะ
ถ้าพี่ยังไม่รู้อ่ะ ไม่ไปดีกว่าไหมอ่ะมันดึกแล้วนะ จะได้ประหยัดเงินด้วยไง
แกอะไรเม่น ไม่อ่านหนังสือหรือไง เดือนหน้าสอบโอเน็ตแกดแพดอยู่แล้วอ่ะ เออก็ไปอ่านข้างบนไง เงียบๆจะได้มีสมาธิ ไป
พี่ไม้ ฉันถามจริงนะ พี่กำลังคิดจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า
เปล่า แกจะมาถามทำไมเนี่ย
ก็สงสัยนี่ไงเลยถาม ฉันถามพี่ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ ถามได้ พี่หิวน้ำอ่ะ
แต่พี่กินน้ำไปแล้วนะ ฉันขึ้นไปนอนละ พี่ไม้ ฉันเหลือพี่อยู่คนเดียวแล้วนะ
ผมจะขอเลิกอย่างจริงจัง
มึงเอากลับไปคิดก่อนเพื่อมึงจะเห็นหน้าน้องมึงขึ้นมาบ้างระวังมันจะไม่ได้ป่วยตาย <laughs>
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่ม 40 นาที รับชมสดและย้อนหลังฟรีบนแอป iQIYI และเว็บ iq.com